สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่คูสู่คนค่ะ กลับมาพ้อกับป้าคือเก่าค่ะ ทางช่องเมียมหาพาแซ่บมื้อนี้ป้าพากินส้มอีกเด้อพี่น้องส้มเป็นส้มมันบักยางค่ะ บักยางสุกบักยางป่าบักยางเครือพี่น้อง หน่วย เหลืองๆแต่แซ่บค่ะ เป็นบักยางป่าเด้อค่ะ พี่พี่น้องอืม อืม อืม รสชาติ เปรี้ยวอมหวานค่ะ เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว นี่ค่ะเหตุผลที่เอิ้นบักยาง เปลือกเพิ่นสิมียางขาวๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ มียางขาวๆติด ก็เลยเอิ้นบักยางค่ะพี่น้อง มีแจ่วพร้อมค่ะ อืม วันนี้อิ่มๆเลยค่ะ อืมยางติดปากค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ เจ้าเขาเอิ้นบักยางเนาะพี่น้อง ข้างในเป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ดแล้วก็มีเนื้อหุ้มกลืนได้เลยค่ะ อืม อืม หน่วยนี้หวานค่ะ อืม ข้างในเนี่ยก็อย่าไปกลืนเด้อค่ะ อืม เอาจิ้มแจ่วนำค่ะ ลักษณะ ต้นจะเป็นเถาเป็นเครือค่ะ เป็นเครือขึ้นอยู่ในต้นไม้ใหญ่ๆ กว่าสิได้มาก็ขึ้นเด้พี่น้อง ขึ้นต้นไม้แต่นี่ป้าบ่ได้ขึ้นเองเด้อค่ะ อืม ซื้อเพิ่นมาค่ะ อืม หน่วยดิบค่ะ หน่วยดิบด้วยเฮิม โอ้ อืมแซ่บ อืม หน่วยเฮิมก็แซ่บค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นกินกับข้าวเด้อพี่น้อง อืม อืม บักยางมันสิซ้ำเร็วเด้อค่ะ นี่เห็นบ่คะ แป๊บเดียวก็ซ้ำขนาดอยู่ในขัวนะคะ มัดนี่ยี่สิบบาทค่ะ บ้านพี่น้องมีบ่ค่ะ ขายจั่งใดน้อ บ้านป้า มัดละยี่สิบบาท อืม อืม หวานค่ะ อืม เปลือกพี่น้อง กองจุนพูนค่ะ หากินยากเด้ค่ะทุกมื้อนี้ หากินยากค่ะ สมัยป้าเป็นเด็กน้อยบ่อึดค่ะ อืม หาเลือกกินต้นหวานๆ แต่ทุกมื้อนี้เลือกบ่ได้ค่ะ เพิ่นมาขายให้จั่งใดก็ต้องกิน มันบ่มีค่ะ มันอึดมันอยาก มันเบิดไปนับมื้อพี่น้องเอ้ย มันอึดมันอยาก บ่อึดบ่อยากคือคำโบราณเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เหิมๆค่ะ นี่ค่ะ เหิมๆ มันอึดมันอยาก บ่อึดบ่อยาก จะแม่นถูกค่ะ อืม อืม หวานค่ะหน่วยนี้ อืม อยากนำบ่คะพี่น้อง อืม อืม หวานอมเปรี้ยวค่ะ นี่หน่วยดิบค่ะ โอ้ หน่วยดิบก็สิปิดยากแหน่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ยึดออกจากขวดยาก นี่ ยางเพิ่นค่ะ ค่ะ ย่อยป๊อกๆ โอ้ค่ะ ยางเต็มค่ะ แต่ว่าเอิ้นบักยางเนาะ สมชื่ออีหลีค่ะ เดี๋ยวป้าสิปาดให้เบิ่ง หน่วยดิบเนาะค่ะ เป็นจั่งใด อื้อยางย่อยบ่เซา ป๊าดยาง อืมออกยากเด้อพี่น้อง คันเพิ่นบ่สุกเพิ่นออกจากเปลือกยากค่ะ จะเป็นเม็ดเป็นในเป็นเนื้อแต่ว่ามันออกจากเปลือกยากค่ะ โอ้ยางหลายแฮงค่ะ เนี่ยเรามากินหน่วยสุกบัดนี้ค่ะ ภาคอื่นมีอยู่บ่ค่ะพี่น้อง บักยางแนวนี้ ภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออก ภาคกลางมีบ่ค่ะ หรือว่ามีแต่ภาคอีสาน บอกให้ฟังแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยบอกสู่กันฟังค่ะ อืม อืม อันนี้ เปรี้ยวปี๊ดเลยค่ะ อืม อันนี้เปรี้ยวแห้งค่ะพี่น้อง มันเป็นน้ำเครือ ค่ะมันเป็นน้ำเครือน้ำเถา บางเครือส้มก็สิส้มจั่งซั้นค่ะ บางเครือหวานก็สิหวานจั่งว่าผู้เพิ่นไปเก็บเพิ่นก็สิเลือกเอา นะคะ อันเครือนี้เคยหวานเครือเครือนี้เคยส้มเพิ่นก็สิรู้น่ะพี่น้อง อืม อืม เบิ่งสิเอาหน่วยใหญ่ๆเบิ่งค่ะ นี่ เอาหน่วยใหญ่ๆเบิ่ง อืม เนื้อเหลืองอุยหุยค่ะ อืม หวานค่ะ เสียงป้าขังจุดจีไว้ นี่พี่น้อง มันสิบินค่ะ สิแกงหน่อไม้ใส่กุดจีค่ะพี่น้อง ถ้ากินนำกันเด้อค่ะ อืม เสียงเพิ่นสิบินออกจากหม้อ อืม แซ่บค่ะ ผู้ใดสิกินแกงหน่อไม้นำป้า อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เด้อค่ะ อืม อืม เสียงจิจุจีบินค่ะ อืม อืม พอแล้วค่ะพี่น้อง กินเบิดบักหลายค่ะพี่น้องสมใจอยากอีหลีค่ะ ไปจองเอาอยู่ในป่าเห็ดก็บ่ได้ค่ะ ออกมาเห็นเพิ่นขายอยู่ข้างทางก็เลยซื้อเอามาพี่น้องซื้อมากินค่ะ หั้นตั่วเนาะหาบ่ได้ค่ะพี่น้องมาค่ะหน่วยสุดท้าย หน่วยสุดท้ายถือหน่วยหวานค่ะ อืม เปลือกเปลือกค่ะ พูน กองจนพูน กินเบิดหลายเติบค่ะพี่น้อง ค่ะจะได้กระฝากนี่เด้อค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเป็นกำลังใจให้ป๋าในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ